จะเอ ตันละละลันตันแต่ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมาแอวบนดอยครับ อันนี้ เป็นหมู่บ้านปางปูเลาะนะครับ อยู่ที่ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับ เอ่อหมู่บ้านแห่งนี้ก็ มีมาเมินแล้วครับนะ เป็นหมู่บ้านเหย้าเนาะ มีมาเมิน บ่ฮู้กี่ปีครับ จำได้ว่าตอนเป็นละอ่อนผมยังเคยมาพักแรมอยู่นี่อยู่ครับ นี่ สนามนี่ครับ <laughs> สนามของหมู่บ้านเนาะอ่าประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วครับย่างขึ้นมาครับ แบกเป้แบกเปิกเข้าของขึ้นมา <laughs> เอาละครับ ก็เลยลองมาแอลเพราะว่ามาเดียวไปจะได้พ่องนะครับ โอ้ เข้าท่าครับมาเดียวนี่ ที่นี่นี่หลายคนอาจจะยังฮู้จักครับ มีรีสอร์ทมีที่พักให้พร้อมครับนะ โอ้ มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปูเราะ เบอร์ตามนี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมโทรมา เด้อ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ ที่ปูเลาะครับ โอ้ย ขึ้นมาแล้วโล่งโปร่งสบาย นี่นี่นี่พอวิวพอวิว โอ้ ปิ้นนะครับอำเภอแม่ใจครับ ถ้าพอด้วยตาปลานี่จะชัดกว่านี้เนาะ
ที่พักเจ้ามันมีอยู่สามหลังเจ้า
อ๋อ บนนี้เนาะ
เจ้า
ที่พักเป็นหลัง หลังละเท่าไหร่ครับ
มีหลังหลังละแปดร้อยเจ้า
แปดร้อย
แปดร้อยพ่อมาหารเจ้า พ่อมาหารเจ้าสองคน
แปดร้อย กี่คนครับ
สองคนเจ้า
สองคน
ถ้าพันหนึ่งก็จะเป็นอ่าอาหารเจ้าสามแต่ว่ามีเสริมเตียงเจ้า
ครับ อ๋อ
อันนี้คั่วคั่วเค็มเลย
เจ้า อันนี้เป็นครัวสามระดับ อันนี้คือกะลาเจ้าตีบ้านเฮาแปงแปงขายให้เปิ้น
ถุงนี่นะ
คือ
เจ้า
ทำเองเลยเจ้า
ถ้า อันนี้คือของเฮาเลยเจ้าของหมู่บ้านเฮาเลยนี่กินอ่าน้ำผึ้งอันอย่างดอกไม้ป่าอันอย่างตัวนะเจ้าเพราะว่าเฮาปลูกตัดแอ่ติดป่าเนาะ
อ๋อ อ่อนนะ
เฮือนดิน นี่
เอ่อตอนนี้เรามีกาแฟสดนะครับตอนนี้เรามีกาแฟสดบริการลูกค้านะครับ
ครับ
อ่าจะเป็นห้องพักเขาก็มีอ่าสองห้องนะครับ
ครับผมห้อง
แล้วก็มีกาแฟ
ห้องละเท่าไหร่ครับ
ห้องห้องใหญ่ตีสี่ท่านนะครับเนาะอยู่ตีประมาณหนึ่งพันบาทบวกมื้อเช้าบวกกาแฟสดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญกาแฟสดเป็นกาแฟบ้านเฮานะครับพี่นะ
ปลูกปลูกเองนะครับ
เป็นกาแฟบ้านเฮา ครับเฮาจะใจผลิตภัณฑ์จากชุมชนเฮาเนี่ยครับ
ครับ
ครับมาทำแล้วก็ อันนี้นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาราบิก้านะครับอันนี้คั่วเข้มอันนี้คั่วกลางนะครับ
จากเงินดินครับ มาเตอร์ฟิน อ่า จองห้องพักอยู่ตรงสถานที่ครับ ครับผมพูดเป็น อ่าตัวอำเภอแม่ใจนะครับลุมนะตอนนี้หมอกกำลังหนาอยู่ หันอันหนองเลทรายด้วย นี่ อือหือนี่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  โอ้มีลานครับลานกลางเต็นท์ด้วย เออตะกี้มันอยู่หลุมบน โอ้ผมเจออาวุธประจำกายผมแล้วครับต่อ กงโอ้อันนี้ซ้ำใหญ่ครับต่อ อ่ามุมนี้มุมนี้ อือหือ นี่นี่นี่ มีลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับพี่น้อง บ้านต้นไม้ครับ
อย่าได้เห็นกันอีกเลยหน้าตาเฉยแบบนี้ทำกันได้ ทุกวันนี้พี่อยู่กับความช้ำใจ
จะได้ก็
เจ็บอย่าได้เจอกันอีกเลยพี่ขอเฉยนะแม่คนหลายใจ
ฟังกับใจมานะครับนะ เดี๋ยว ตอนวันตรุษจีนครับสิบ กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับเปิ้นจะมี
เมื่อวานนี้พี่เห็นกับตา
งานปีใหม่ครับโอ้ยรับรองครับ
ตอนที่ยืนอยู่ริมหน้าบ้านยาย
ตระการตาม่วนขนาดนะครับจะได้ก็
เห็น เธอแจกรัก
มาแอร์ก่อนนะครับที่บ้านปางปูเลาะตำบลสีถ้อย
ไป ขอตัดใจหมดเยื่อใยก็แล้วกัน
อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับ
มันไม่โอเค
อยู่ตัดใดครับ เข้า Google ครับค้นหาเลยปางปูเลาะครับพอในแผนที่ครับ
จับลอยทะเลไปเสียดีกว่า คืนอยู่ต้องเจ็บด้วยมาต้องฉีกสัญญาจบปัญหาโน
ปามาถึงที่ น้ำไหลไฟดี เน็ตมีครับ รับรอง เยี่ยมครับไปละบ๊ายบาย
มันไม่โอเค ขอจบสายเปย์ตั้งแต่บัดนี้คืนอยู่ต้องเจ็บตัวฟรีเจอคนแบบนี้บอกอีกทีมันไม่โอเค